มาชมมิ้วน้อยกันค่ะ วันนี้ลูกแม่รุ่ง นั่งงมยานค่ะ <laughs> กินอาหารเปียกกับอาหารเม็ดของแมวเด็กค่ะ กินอิ่มแล้วแหละ พอเทอาหารให้พวกเขากินกำลังว่าจะอัดคลิปดันมีสายเข้ามา <laughs> ติดสายอยู่ พอคุยสายเสร็จเด็กๆก็กินจะอิ่มแล้ว หนูดำแต่งตัวละไออิ่มแล้วนะนั้นแต่งตัวแล้วเนาะ อันนู้นก็สะบัดมือสะบัดไม้ละ แต่งตัวใหญ่เลยนะลุงนะพอกินอิ่ม คอกพัง ประตูพัง พ่อมันก็ไม่อยู่ ใครจะซ่อมกรงให้น้องทีนี้พ่อไม่อยู่ฮะ คะพ่อไม่อยู่ใครจะซ่อมกรงให้น้องคะ โอ้ปากมอมเมมเลยโอ้ย <laughs> ยูมันตัวการ์ตูนนี่นะน้องนะ อะ ใช่ลาวอ่ะนะน้องงั้น ไอ้ส้มนั้นยังไม่อิ่ม ลุง ลุงเอ้ย ลุงเอ้ย <laughs> อยู่น่าเอ็นดูนี่ ก็ให้กินอาหารเปียกผสมกับอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็บางมื้อก็จะเสริมด้วยไอ้นมแพะ แต่เช้านี้ไม่ได้เสริมนมแพะทีเดี๋ยวค่อยเสริมมื้อเย็น จะเสริมนมแพะนี่คือ1วันต่อ1มื้อค่ะ เพราะว่ามันมีเด็กในบ้านด้วยเนาะ มันซื้อไม่ทัน บอกพ่อพ่อแม่แม่นะถ้าเกิดใครจะส่งอาหารเปียก อาหารเม็ดแมวเด็ก หรือว่านมแพะพวกหนูก็ยินดีครับ เพราะว่าแม่รุ่งค่อนข้างที่จะผอมอะค่ะ น้ำนมเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยจำเป็นต้องเสริมนมแพะ แล้วก็ตามด้วยไอ้พวกอาหารของแมวเด็กอะค่ะ เพิ่งล้างคอกเสร็จ คอกเปียกอยู่ แต่โดยรวมเขาก็ร่าเริงดีนะคะ เขาก็แบบเล่นกันตามประสาเด็กอะนะคะ ก็ถือว่าโอเคแหละโดยรวมน่ะ เพียงแต่ว่าน้องอาจจะดูตัวจิ๋วไปหน่อย ด้วยความที่ว่าแม่เขาน้ำนมไม่ค่อยมีเนาะ เราก็จำเป็นต้องเสริมนมตามด้วยอาหารเปียกแมวเด็ก อาหารเม็ดแมวเด็กอะค่ะ เอ๊ะ